การได้ยศหรือการเสื่อมยศปรากฏแน่ชัดว่าทำให้เกิดความดีใจเสียใจก็เฉพาะในพวกมนุษย์เท่านั้นแต่ไม่อาจทำให้สัตว์เดรัจฉานดีใจหรือเสียใจได้ มาถึงเรื่องสุดท้ายครับนะเป็นคู่สุดท้ายแล้วของ โลกธรรม8ประการนะก็คือเรื่องของสุขกับทุกข์นะครับช่วงที่เป็นเรื่องของนินทาสรรเสริญเนี่ยนะพวกเราชอบกันมากเลยนะครับนะเดี๋ยวลองมาดูเรื่องนี้นะลึกซึ้งมากๆเลยเนาะ บทที่7เรื่องสุขทุกข์ บัดนี้ได้ผ่านเรื่องของโลกมาแล้ว3เรื่องรวม6หัวข้อผมคิดเอาเองว่าความรู้สึกอะไรบางอย่างในใจของท่านขณะนี้คงจะเปลี่ยนแปลงไปกว่าตอนเริ่มเรื่องบ้างแล้วและก็มั่นใจด้วยว่าความรู้สึกที่ท่านได้ใหม่นั้นเป็นความรู้สึกที่มีคุณประโยชน์แก่ชีวิตอันเป็นที่รักของท่านเหมือนได้ฉีดวัคซีนเข้าไว้ในตัวให้ท่านมีกำลังต้านทานโรคแม้ขณะนี้ยังเป็นเพียงความรู้สึกค่อนข้างอ่อนแต่ต่อไปก็จะทวีกำลังในการต่อต้านมากขึ้นเองในบทนี้ผมจะนำท่านผู้ฟังเข้าสู่เรื่องของโลกที่ใหญ่ยิ่งกว่าเรื่องใดๆที่ผ่านมาแล้วเป็นเรื่องที่ใหญ่และค่อนข้างจะยุ่งมากเท่าๆกับ3เรื่องข้างต้นรวมกันทีเดียวแต่ผมจะพยายามอย่างสุดความสามารถที่จะนำท่านเดินทางที่สะดวกที่สุดและถ้าเป็นไพรสนที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ก็จะแหวกทางเดินให้ท่านเท่าที่กำลังความสามารถจะอำนวยโปรดตามผมมาไพรสนก็คือป่านั่นเองนะครับเนาะเป็นคำเขาเรียกว่าคำไวยพจน์หรือว่าคำที่มีความหมายเดียวกันกับคำว่าป่านะไพรพนาอะไรเงี้ย นะ หัวข้อว่าโดยสรุปโลกธรรมมี2เท่านั้น ยังไง เรื่องสุขกับทุกข์นี้มันเป็นยอดของโลกธรรมทั้งหมดขอให้คิดดูว่าคนที่อยากได้ลาภอยากได้ยศอยากได้สรรเสริญถ้าจะว่ากันตรงๆแล้วก็คืออยากได้ความสุขตัวเดียวเท่านั้นและคนที่ไม่อยากให้ลาภเสื่อมไม่อยากให้ยศเสื่อมไม่อยากให้ใครนินทาที่แท้ก็คือไม่อยากทุกข์อย่างเดียวเท่านั้นฉะนั้นผมจึงได้บอกว่าสุขกับทุกข์เป็นยอดของโลกธรรมถ้าจะโยงเส้นดูกันง่ายก็น่าจะเป็นรูปอย่างนี้ได้ลาภได้ยศได้สรรเสริญคือความสุขเสื่อมลาภเสื่อมยศถูกนินทาคือความทุกข์พูดย้อนอีกทีสุขก็คือผลจากการได้ลาภได้ยศได้สรรเสริญนั่นเองส่วนทุกข์ก็เป็นผลมาจากการเสื่อมลาภเสื่อมยศและถูกนินทานั่นเอง โปรดตองดูช้าๆนี่ชักจะเริ่มบุกป่าทึบอีกแล้วไม่อยากจะให้ยากเลยก็ยากจนได้บอกแล้วว่าเรื่องนี้มันยุ่งตามที่ว่ามานี้น่าจะเห็นว่าโลกธรรมจริงๆมีอยู่สองเท่านั้นคือสุขกับทุกข์นอกนั้นเป็นตัวเหตุที่จะทำให้เกิดสุขเกิดทุกข์ หัวข้อนะครับต่อไปเลยเนาะครอบโลกมิดคืออะไรครอบโลกมิดก็คือครอบโลกสมิธเลยอย่างเงี้ยนะ อันหนึ่งคำว่าโลกธรรมที่แปลว่าเรื่องของโลกและอธิบายว่ามันเป็นเรื่องครอบโลก แต่ถ้าพิจารณากันถึงว่าเรื่องไหนครอบได้มากได้น้อยเท่าไหร่ก็จะเห็นว่าโลกธรรม3ข้อข้างต้นครอบโลกไม่ค่อยมิดครอบได้เหมือนกันแต่ครอบได้บางส่วนของโลกเท่านั้นเราลองพิจารณากันแค่สัตว์โลกก็รู้อย่างเช่นการได้ยศเสื่อมยศก็ครอบไว้แต่คนส่วนสัตว์เดรัจฉานครอบไม่ได้คือการได้ยศหรือการเสื่อมยศปรากฏแน่ชัดว่าทำให้เกิดความดีใจเสียใจก็เฉพาะในพวกมนุษย์เท่านั้นแต่ไม่อาจทำให้สัตว์เดรัจฉานดีใจหรือเสียใจได้เราจะตั้งให้มันเป็นในร้อยในพันมันก็คงไม่ตื่นเต้นดีอกดีใจตั้งแล้วจะถอดยศมันวันละกี่ครั้งกี่หนมันก็คงจะเฉยเฉยไม่มีแล้วที่จะวิ่งเต้นอ้อนวอนหรือยื่นเรื่องราวร้องทุกข์ขอความเป็นธรรมนินทากับสรรเสริญก็เหมือนกันมีแต่คนเท่านั้นที่วุ่นวายหวั่นไหวด้วยการนินทาและสรรเสริญส่วนเจ้าพวกนั้นเขาเปล่าไม่เชื่อทดลองดูที่เขาดินก็ได้พวกที่อยู่ในกรงน่ะเราลองนัดกันไปช่วยกันชมวันยังค่ำมันจะได้ดีอกดีใจสักนิดก็เปล่าหรือแม้จะเรียกระดมพวกนักนินทาทั้งหลายมานั่งนินทามันวันยังค่ำคืนยันรุ่งมันจะตีโพยตีพายเสียอกเสียใจก็เปล่า เท่านี้ก็เห็นแล้วว่าโลกธรรมเหล่านี้ครอบโลกไม่มิด เขาดินก็คือสวนสัตว์นะครับเนาะน่าจะรู้อยู่แล้วเนาะ ส่วนสุขกับทุกข์ครอบโลกเบ็ดเสร็จไม่มีเหลือทั้งคนทั้งสัตว์ผมอยากจะเปรียบว่าโลกธรรมข้ออื่นๆเปรียบเหมือนฝาชามส่วนข้อนี้เปรียบเหมือนฝาชีเคยเห็นมิใช่หรือเวลาเขาจัดสำรับฝาชามแกงเขาก็เอาครอบชามแกงฝาถ้วยน้ำพริกเขาก็เอาครอบถ้วยน้ำพริกฝาโถข้าวเขาก็เอาครอบโถข้าวฝาอันไหนก็ครอบอันนั้นเสร็จแล้วก็เอาฝาชีใหญ่ครอบทั้งหมดสำรับอีกทีหนึ่งคือครอบทั้งชามพวกนั้นและครอบทั้งฝาชามพวกนั้นด้วยเป็นอันเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลยข้าพเจ้าจึงได้ว่าโลกธรรม3คู่ต้นเหมือนฝาชามส่วนคู่ที่4เหมือนฝาชีขอฝากทุกๆท่านได้โปรดพิจารณาดู นะครับก็ได้ลาภเสริมลาภได้ยศเสริมยศนะนินทาสรรเสริญนี่เหมือนฝาชามเล็กๆเล็กๆนะแต่ว่าสุขทุกข์ครอบหมดเลยนะเป็นฝาชีนะโอ้เปรียบเทียบเห็นภาพมากเลยนะครับก็เดี๋ยวมาต่อกัน EP หน้านะครับ EP นี้เท่านี้ก่อนละกันนะหวังว่าจะชอบนะครับแล้วพบกัน EP หน้าครับ